สวัสดีครับ เชฟเกาะจากช่องคนกับข้าวครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องผมอีกแล้วครับ เป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีครับ เมนูนี้ต่อเนื่องจากเมนูที่แล้วครับ ที่เราได้ปลาคังมา มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดผัดฉ่าปลาคัง มาติดตามรับชมวิธีขั้นตอน ติดตามกันได้เลยครับ วัตถุดิบและส่วนประกอบหลักก็จะมีปลาคัง 400 กรัม ใบกะเพรา มะเขือ พริกเครื่องแกง ที่เราจะตำเองมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม พริกแดง พริกแห้ง ขั้นตอนแรกเราก็มาหั่นมะเขือก่อนครับพี่น้อง เราก็เอาน้ำใส่เกลือ มาหั่นมะเขือเป็นชิ้น เป็นตอน หั่นซี่ จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องแกงครับผม มาหั่นข่า ข่าอ่อนเนาะครับ เราสิใช้ข่าอ่อน หั่นแล้วเราก็สับน้อยๆ เพื่อเวลาตำมันจะได้ตำง่าย ตามด้วยหัวสิงไคครับผม หัวสิงไคเราก็เอามาซอย มาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆคือกัน เวลาเราไปตำ มันก็จั่งตำง่าย มันก็จั่งละเอียดไว มันก็จั่งแหลกไวเนาะครับพี่น้อง เราจะใส่พริกแกงใต้นำครับ 1 ช้อนชา เนื้อปลาที่เราสิใช้ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ใบกะเพราก็คือกันครับพี่น้องผม เราก็มาตำพริกแกงเราก่อนครับผม เครื่องแกงเราใส่พริกแห้ง ใส่หัวสิงไคลงไป ตามด้วยพริกไทยดำ ใส่เกลือลงจักหน่อยครับผม เวลาตำมันจะตำง่าย มันจั่งแหลกไว แล้วมันก็บ่เฮ็ดให้กระเด็นพร้อมครับผม เราก็ตำไปเรื่อยๆครับ ตำจนมันแหลกพู้นละ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องทั้งเบิดลงไปครับผม เครื่องแกงที่เราจัดไว้ว่างหั้น เราก็ตำส่วนผสมทั้งเบิดให้มันเข้ากัน ให้มันแหลก บ่ต้องถึงกับละเอียดหลายนะครับ ให้มันได้ประมาณนี้ครับผม จากนั้นเรามาตั้งกระทะ จุดไฟใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันจักหน่อย จากนั้นเราก็นำปลาลงไปฉ่า นี่แหละครับผัดฉ่า ผัดให้ปลามันสะดุ้งไฟ สะดุ้งน้ำมัน เพื่อให้เนื้อมันแข็ง เวลาเราไปผัด เนื้อมันสิบ่ได้เปื่อยยุ่ยนะครับพี่น้อง เราก็ตักพักไว้ จากนั้นเราก็นำพริกแกงที่เราตำ ที่เราโขลกแล้วว่างหั้น เอาลงมาผัดให้มันหอมครับพี่น้อง ผัดให้มันสุก ให้มันส่งกลิ่นหอม พอมันได้ที่แล้ว เราก็นำปลาที่เราฉ่าเมื่อกี้นี้ลงไปผัดให้เข้ากันกับเครื่องแกง ผัดให้เข้ากันเรียบร้อย เราก็จะเติมน้ำเปล่าครับผม ลงไปพอดีท่วมกับตัวปลานี่แหละครับผม พอดีคลุกคลิก ปิดฝาไว้จัก 2-3 นาที เบิ่งว่าปลาเราสุกแล้ว เราเปิดเบิ่ง ปลาเราได้ที่แล้ว เราก็มาใส่มะเขือลงไปครับพี่น้อง มะเขือที่เราหั่นเตรียมไว้ว่างหั้น ใส่มะเขือลงไป ผัดให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง จากนั้นเราปิดฝาไว้จนกว่ามะเขือสิสุกครับผม เราเหลียวเบิ่งว่ามันสุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะลงมือปรุงกันครับผม ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชา ผงนัวแม่ยายชู ครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนชา ตามด้วยซอสฝาเขียว พอผัดให้เข้ากันเข้าที่แล้ว ใส่ใบกะเพรา ปิดฝาหม้อไว้อีกสักประมาณนาทีหนึ่งครับผม จากนั้นเราใส่น้ำปลาลงไปประมาณ 1 ช้อนชาครับ แล้วก็ชิมรส ตอนนี้ผัดฉ่าเราก็พร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องผม เอาข้าวเหนียวมาคุ้ย เอาข้าวเจ้ามาตักใส่ มากินแซ่บๆนำกัน กินกับข้าวฮ้อนๆ กินแซ่บๆนำกันครับพี่น้องผม สำหรับท้ายคลิปนี้แล้ว เชฟเกาะจากช่องคนกับข้าว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ